สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มารีวิวรถไถรุ่น L5018 นะครับ มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้านะครับ แล้วก็ผานบุกเบิกของ KK นะครับ เกษตรกลการบ้านโป่ง รถสภาพเดิมๆนะครับ สีเดิม สีเดิมทั้งคันครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ เครื่องสีเดิม คานใบดันด้านล่าง ชุดคานหน้าสีเดิมๆนะครับไม่มีรอยเปลี่ยนซีล ยางหน้าหลังเป็นยางเดิมติดรถมานะครับ สภาพใช้ได้เลยครับ ห้องโดยสารมีเก็บแผ่นเหล็กด้านหลังนิดหน่อยนะครับ สีส้ม นอกนั้นสภาพเดิมๆเบาะเดิมๆ ด้านล่างสีเดิมทั้งหมดนะครับ รถ 1,200 ชั่วโมง ด้านท้าย สีเดิมนะครับ ฝาบนไม่เคยเปิด ซีลล้อซ้ายขวายังไม่เคยเปิดนะครับ ที่น็อตยึดเสาก็ยังมีรอยมาร์กอยู่นะครับ กระทะล้อก็เป็นสีเดิมๆตัวนี้เป็นตัวปรับ ฐานล้อหลังได้นะครับ ก็จะมีรอย ถลอกด้านนอกนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งาน แต่รถโดยทั่วไปถือว่าสภาพดีครับ รถสภาพยังใหม่ นะครับไม่มีรอยแกะ สักจุดนะครับยังไม่มี คันนี้ราคา 489,000 บาทนะครับอุปกรณ์2ชิ้นใบดันผานบุกเบิก รถสภาพสวยนะครับ เครื่อง ติดง่าย ระบบไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกติ ระบบเกียร์ shuttle 8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เวลาวิ่งท้ายไม่หอน น้ำหนักพวงมาลัยบังคับเลี้ยวนะครับซ้ายขวาปกติ น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกติครับ รถพื้นฐานเดิมๆนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคัน รถไม่ได้ใช้ไถนาไถไร่นะครับรถใช้ใน ฟาร์มวัวนะครับ โดยทั่วไปก็ถือว่ารถสภาพสมบูรณ์ดีใช้งานไม่เยอะนะครับ 1,200 ชั่วโมง ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ